เช้านี่แม่ย่าเลาก็ฟ้าวปับแป๊บจัดแต่งแบ่งบายอีลุงตุงนางฟ้าวแต่งข้าวแต่งของเด้เราสิไปนาเพราะว่าหยังตีมื้อนี้ก็สิไปตัดอ้อยค่ะตัดอ้อยพันธุ์เตรียมปลูกแต่ว่าก่อนเราสิไปแม่นบ่เราก็ฟ้าวปับแป๊บเฮ็ดแนวกินไว้ท่าพวกฉันพร้อมเด้เพราะว่าเรารู้ว่ามื้อนี้เราจะต้องเดินทางไกลไงเราจะไประยองกันก่อนเราสิออกไปนาเราก็ฟ้าวมากอดมาหอมหลานทั้งสองคนเด้เพิ่นก็มาแล่นหาดินแดนหลานน่ะแล่นหนี <laughs> แล้วเบิ่งแม่นหยังนี่แต่งตัวสไตล์ใดของมึงนี่คือสิว่าเจ้าของเท่เจ้าของหล่อเนาะ <laughs> หลังจากกินข้าวแล้วแม่นบ่เฮาก็ฟ้าวออกเดินทางค่ะแต่ว่าก่อนสิไปนามาหลังแม่นบ่สิไปหันไปนี่ก็ต้องนี่ค่ะไหว้ขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้เราแบบว่าเดินทางแคล้วคลาดปลอดภัยแต่ว่าก่อนสิออกไปไสแม่นบ่มื้อนี้ก็ต้องมาแวะศาลากลางบ้านซะก่อนเพราะว่าวันที่ยี่สิบกว่านี่ก็สิมีบุญค่ะบุญกฐินบุญกฐินณบ้านนนเจริญแต่ว่าพวกฉันก็สิบ่ได้อยู่ร่วมดอกเพราะพวกฉันอยู่ระยองนั่นนะแต่ว่าวันนี้เราก็จะเอาของสอยดาวมาร่วมสมทบเขาเจ้าก็สิมีกิจกรรมสอยดาวแล้วก็มีหมอลำพร้อมเด้อมื้อนั้นน่ะอุ้ยเสียดายบ่ได้อยู่เฮาก็สิเอาข้าวของต่างๆมาบริจาคเพื่อแจกเขาเจ้าสอยดาวนั่นล่ะหลังจากนั้นพวกเราก็จะออกเดินทางได้แล้วเบิ่งพี่กับน้องนะพอเพิ่นจัดสถานที่แบบว่าตีตัวนอนให้ทั้งหลังไปเลยเพราะว่าหยังตีเวลาดินแดนมันนั่งรถน่ะนั่งคาซีทหรือว่านั่งหม่องฉันนอนนั่งเอิกแม่นอนจังซี่นะมันก็นอนบ่ได้โดนแม้แต่ว่าถ้ามันได้นอนแบบนี้มันนอนโดนหญิงมันได้กิ่งไปกิ่งมาแต่ว่าพูดถึงมันก็นอนบ่โดนคือเก่าล่ะว่ามันก็นอนทีละสามสิบนาทีน่ะช่วงเช้าแต่ว่าช่วงบ่ายก็นอนให้ชั่วโมงนึงอยู่ก็ซ้ำนั่นล่ะมาลุ้นกันเด้อว่าหลานพวกเธอน่ะแต่ฮอดปลวกแดงอีกมันสิให้คือเก่าบ่บ่เป็นหยังค่ะฟ้าวแล่นเตรียมจุดธูปไปก่อนเลยค่ะก่อนสิเฮ็ดหยังน่ะลงรถน่ะ <laughs> หญิงเอ้ยอยากสิบอกว่าแวะเซเว่นมื้อนี้แม่นบ่น้องมิวเบิดเป็นร้อยค่ะแล้วบัดนี้มันกินตลอดทางฉันบ่รู้ว่ามันเป็นน้ำหยังหรือว่าเป็นน้ำธาตุเพราะว่าฉันก็ซื้อธาตุเหล็กพี่หมีนั่นนะน้ำมันคุณแม่เจนนี่รีวิวฉันซื้อมาให้นางกินน้องมิวกินเก่งแฮงอยากสิบอกกินนมกะเก่งกินขนมกะเก่งกินผลไม้กะเก่งอยากสิบอกว่าตอนที่จอดอยู่สี่แยกไฟแดงแม่นบ่พอเพิ่นก็ซื้อไข่ส่งเครื่องให้สองไม้แม่นบ่หญิงเอ้ยในไม้หนึ่งมันก็มีอยู่สามหน่วยน้องมิวฟาดผู้เดียวเลยค่ะเกือบสองไม้ฉันก็เลยบอกว่าอีหลาแม่ขอจักสองหน่วยแน่ให้น้องกินสั้นๆนี่โอ้ยมันกินเบิดเลยค่ะ <laughs> แล้วมีการหันมาคอนพอแม่นบ่อีพ่อคือบ่ซื้อจักร้อยหนึ่งโลดอีพ่อซื้อเฮ็ดหยังสองไม้ห้าสิบบาทว่าซั่นว่าเอาไปสิรู้ว่ามึงสิกินหลายปานนั้นพ่อเพิ่นว่ามาระยองรอบนี้ถามว่าได้ขนของอีหยังหลายบ่บ่ได้หญิงเพราะว่าหยังตีของทุกสิ่งทุกอย่างมันอยู่ระยองเบิดแล้วค่ะก็เอาแต่เสียผ้านั่นล่ะของพวกฉันของดินแดนโตสองโตแค่นั้นล่ะเพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างเสบียงทุกอย่างมันอยู่ระยองข้าวที่แล้วไงหลายคนก็สิว่าอีกแม่นว่ายายเจ้าคือแวบไปแวบมาแถมมันก็ต้องแวบเพราะว่าที่จริงนะแผนพวกฉันก็คือต้องขึ้นไปอยู่ระยองยาวถึงสิ้นเดือนแต่ว่าปู่ทวดเราเสียก่อนไงก็เลยต้องกลับมาก่อนหลายคนละสับสนนำฉันงงนำฉันพวกเธอบ่ต้องสับสนดอกฉันน่ะเป็นคนชัดเจนเป็นคนละเอียดละออทุกอย่างฉันบอกฉันอธิบายไว้ทุกอย่างแล้วในคลิปน่ะนะ <laughs> พวกเธอบ่ต้องสับสนดอกตลอดการเดินทางมื้อนี้แม่นบ่ถามว่าดินแดนงอแงบ่บ่เลยค่ะมีแต่เล่นเล่นแล้วก็กินแล้วก็นอนแค่นั้นเลยพี่สาวเพิ่นว่าติเล่นกินนอนบ่ได้ต่างจากน้องเลยค่ะคือกันเปรียบ
ส่วน
<laughs> สองคนนี่ฉันนี่ก็เที่ยวลบไปลบมาเทิงหลังรถเทิงหน้ารถอยู่เด้เดี๋ยวก็มานั่งนำพ่อมันอยู่หน้ารถเดี๋ยวก็ไปอยู่นำลูกหลังรถแม่นบ่เพราะว่าดินแดนมันบ่อยู่แหม่หญิงบอกน้อยๆนี่จ้าอีหยังดอกอยากสิบอกว่าช่วงนี้มันติดแม่แห้งเด้อติดคักติดแน่ขนาดเวลาจอดเข้าห้องน้ำแม่นบ่ฉันลงไปเหี่ยวแม่นบ่มันฮอดเข้าห้องน้ำนำฉันมันบ่อยู่นำพ่อมันแหม่โอ้ฉันละงึดหลายเราออกจากบ้านประมาณเก้าโมงใช่ไหมถึงปลวกแดงประมาณเกือบทุ่มค่ะก็ว่าเป็นหยังค่ะเพราะว่าขี่มาเรื่อยๆแหม่พ่อเพิ่นก็บ่ได้ฟ้าวปานใดแต่ว่าดินแดนน่ะที่ฉันบอกนั่นน่ะตลอดระยะเวลาตลอดเดินทางแม่นบ่นางบ่ไห้นางบ่งอแงค่ะแต่ว่ามาไห้บัดสิใกล้ๆสิฮอดนี่นะสงสัยมันนั่งรถโดนมันก็เมื่อยเนาะ ก็เลยได้แต่บอกเพิ่นนั่นล่ะบักลาไก่ฮอดแล้วลูกไก่ฮอดแล้วอดเอาอดเอาจักสิรู้บ่บุฉันว่ากระทั่งลูกฉันหิวข้าวพร้อมนั่นล่ะเพราะว่าปกติน่ะหญิงห้าโมงแลงนางต้องได้กินข้าวแล้วนั่นนะพอแต่กลับมาฮอดห้องแม่นบ่เอื้อยอยู่ข้างห้องเพิ่นก็ย่างมาทักทายเด้เพิ่นว่าจั่งใดฮู้บ่เอื้อยเบิ่งในคลิปดุดแล้วว่ามันกลับบ้านกะทันหันแต่ว่ามันคือสิฟ้าวแท้ว่าซั่นว่าเพราะว่าหยังว่าติรถมอเตอร์ไซค์น้องเชอรี่ของฉันบ่ได้เอาเข้าในห้องเด้หญิงจอดอยู่หน้าห้องอยู่ <laughs> พอแต่มาฮอดห้องแม่นบ่สิ่งที่พวกฉันคิดไว้แม่นบ่ว่าดินแดนสิให้บ่นอสรุปหญิงหลานพวกเธอบ่ให้ค่ะนางบ่ให้เลยพอแต่มาฮอดแม่นบ่ลงรถได้นางก็อารมณ์ดีแล่นตำหน้าตำหลังแล่นเข้าออกห้องหลังห้องมาหน้าห้องแล่นห้องอยู่ว่าซั่นเพราะว่าหยังว่าตีนางอยากย่างเนาะสูนางรถมาเบิดมือ <laughs> หลังจากนั้นอายก่อนแก้วก่อนค่ำกับพาน้องมิวไปย่างตลาดวังตะพินเพราะว่าหยังตีแต่ละคนท่านได้กินข้าวแลงส่วนฉันก็อยู่กับดินแดนสองคนเพราะว่าต้องป้อนข้าวเพิ่นน่ะนะฉันอยากกินก๋วยจั๊บพร้อมฉันเลยบอกอายก่อนแก้วก่อนค่ำว่าเธอเธอไปซื้อก๋วยจั๊บสี่สิบบาทอยู่ตลาดวังตะพินมาแน่เด้อแปลว่าพ่อตาไปฮอดแม่นบ่ก๋วยจั๊บบ่มีค่ะนางก็เลยว่าค่ะซั่นไปหาซื้ออาหารตามสั่งซื้อตำป่าร้านประจำเนาะก็เลยว่าโอเคโอเคสนอกน้องมิวนั่นน่ะเพิ่นก็กินนั่นกินนี่กินบ่เซาซบเซาปากแน่นี่หญิงอันพ่อเพิ่นซื้อปีกไก่ทอดให้อยู่ตลาดนัดพ่อเพิ่นวางได้หูบ่ให้ฮอดเฮียนจังกินเนี่ยเอาก็หนูหิวน่ะพ่อว่าซั่นว่านางกินเก่งอีหลีเด้อพ่อเพิ่นก็สั่งเป็นกะเพราหมูกรอบส่วนฉันก็กินตำป่าส่วนน้องมิวก็กินทอดปีกไก่ค่ะส่วนดินแดนก็อุลมานอุลเวงแห้งมันละดิ้นละดันแล่นไปแล่นมาอยู่หญิงกวนพระเขาบักคัก <laughs> ฉันจนบอกอ้ายก่อนแก้วก่อนครับว่าเฮาสิมาเออละเหอกินคือเก่าบ่ได้เด้อบอกน้อยๆนี่มันกวนค่ะและนี่ค่ะขอบคุณรีวิวจึงๆจากลูกค้าส่งมาอวดหลังจากใส่ผลิตภัณฑ์แบรนด์เอดของเฮาเลิศบอกคักผู้ใดสนใจผลิตภัณฑ์แบรนด์เอดของเฮาทักแชทหาดุจจ๋าพาแซบได้เลยแต่ถ้าใครอยากได้ปลายทางก็ให้ไปที่ตอตอร้านค้าดุจจ๋าพาแซบได้เลยจ้า